อ่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย จี๊ดแตกเลย โอ้ ไอมากไม่ได้เสียงปรับเสียงไม่ดังสุด ช่วงนี้เราอยู่กับแมปที่มีชื่อว่า Survive the Night ก็จริงๆชอบชอบชื่อเก่ามากกว่าเยอะเลยชื่อเก่ามันอะเท่กว่าเยอะเลย โอ้มันอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนชื่อทุกอย่างอะเราชอบชื่อเก่ามากกว่า แต่นี่เป็นแบบแนวแบบหนีฆาตกร อะไรอย่างนี้ จะเป็นประมาณนี้เลย เอาเล่นเป็น survival ก็จะมีเครื่องนั่งเราไหนอะไรได้บ้าง เอ้ยแล้วไปกดไปกดพวกพวกอื่นเหรอ อันนี้คือเครื่องหา hunter เหรอ เราปิดก่อนละกันเพราะเสียงมันดังนะ ไม่เปิดไฟ hunter เห็นแน่นอน โอ้โห จริงๆแล้วเราจะไม่เล่นเนื่องจากไอ้เครื่องหาผีตรงนี้เครื่องหา hunter อะโอ้ย hunter อยู่ใกล้เรา สีแดงนี่คือโคตรใกล้ อุ้ย จะเจอไหมอ่ะ สีเหลืองเริ่มจางแล้ว เอาเริ่มห่างแล้ว ไม่แน่ใจว่าเสียงมันดังไปหรือเปล่านะ เสียงมันมัน กวนเนี่ย ถ้าอยู่ให้ถึงหกโมงเนี่ยประตูมันจะเปิดแล้วก็สามารถที่จะออกไปได้ แต่ว่าไม่ได้เล่นชั่วโมงจริงว่าซื้อเมื่อในชั่วโมงในเกมมานะ เฮ้ย เสียงมันแปลกๆแล้วนะอ๋อเขียวแล้ว อุ้ย อ๋อเขียวแล้ว เขียว เขียว โอเคแล้วแหละปลอดภัยละ อ๋อจริงเกมนี้จุกยากก็ตีสองทีก็ล้มเลย จริงๆตอนแรกก็จะเล่น Dead by ซ้ำเนื่องจากมันก็คล้ายๆกับ Dead by ตั้งแต่แต่ที่เราไม่เล่น Dead by เพราะว่า หนึ่งคลิป Dead by อะภาพมันสวยไงมันก็ต้องใช้เวลาโหลดนานกว่าเกมอื่นๆอะที่เราเล่นเคยเล่นมา อย่างน้อยโหลดหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแน่นอนอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามจะเล่นแบบให้มันเยอะนะแต่ว่า มันทำยากจริงๆอะ ต้องเข้าใจด้วย ว่ามันทำยาก หนึ่งชั่วโมงต่อคลิปมันก็เป็นไปไม่ได้ จริงแรกเราจะเปิดไมค์ตรงนี้นะเพราะว่าไปเปิดกล้องหรือไม่ใช่เปิดไมค์มั่วละ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มอะไรกดแล้วไง แต่เราก็ยังไม่เปิดไมค์ก่อนไปไปเปิดกล้องนี่โอ๊ยไมค์อะไรเรา นี่มันเปิดให้เราเสียงมากเลยนะประตูออกไปจู้ก็ได้แต่มันยากอ่ะนี่มันตีสามเลย
I'm gonna put some dirt in your eye.
ปิดกันแล้วกัน ตะโกนบอกมันหน่อย นี่ โอ้เหลืองเลยเขียวแล้ว โอเค เฮ้ยอันนี้มืดเนี่ยเปิดไฟสักหน่อย ไฟรอบไปข้างนอกก็คือแตกเลยอ่ะ โอ้มันอยู่ดีมันเหลือง โอ้แดงไอเหลืองอยู่ เข้ามาใกล้แล้วแน่เลย โอ้เสียงแล้วอ่ะ มันดังเงี้ย ตีสี่แล้ว เราจะต้องรอดถึงตีหกโมงเช้าให้ได้ แดงไอ้สัสปิดก่อนเลย ฮันเตอร์มันอยู่รอบตึกแล้ว มันมาแล้วเพื่อนไอ้ไอ้เพื่อนชั่ว พามาหาเราทำไม
Dirt in your eye.
ตัวอะไรนะฮะ บอ เพื่อนล่อเข้ากระติบทำไมเราอยู่ในนั้นนะ เราจะคอยลุ้นให้เพื่อนเรา เออ เพื่อนเขาซื้อฮิวมาโอ้โห นี่นี่มันร้ายจริงๆเลยล่อเข้ามาให้เราตาย เพื่อนเป็นไมเคิลเนี่ยนะไมเคิล skin แบบอุ้ยมันตายแล้ววายสมน้ำหน้า เอ้า ล่อให้เราเฉยเลย นี่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเอาชีวิตรอด แต่ท้ายมันก็ตายด้วย แต่เราไม่ชอบจุดนี้นะคือมันมีตอนจ้าตายแล้วมัน jump scare อะที่ใครเห็นบ้างอะตายแล้วมัน jump scare อะ เฮ้ยเจอคนแล้วจะจุกเหรอ เฮ้ยมันจุกว่ะ เก่งนะเนี่ย เรายังไม่เคยเห็นใครเล่นแบบนี้จุกกันรอดเลย ว่ายังไงบอกได้โดนตีแตกเลย ไม่ขึ้นมังกรน้ำแข็งเหรอเท่นะเนี่ย คนสุดท้ายอะเฮ้ย ที่จะฆ่าตัวตายหรือไงวิ่งไปหามันเนี่ย อ่ะเอ้าตีไอ้หกโมง หกโมงแล้ว ชนะเหรอ เอาชนะ อ๋อเปลี่ยนไปอะปกติเมื่อก่อนไม่ให้ออกประตูนี่คือหกโมงคือชนะเลย เฮ้ย เพื่อนมีความหวังจากเลยคนอื่นตั้งแต่กันเลยเรายังตรงนี้เลย เงินมาแล้ว จริงเราซื้อเป็น hunter แล้วนี่เราปิด hunter อยู่เพราะเราไม่อยากเป็น hunter ก็เลยปิดไว้ คือเราจะเป็นแค่ survivor อย่างเดียวตัวเนี้ย
What can I do for you? Stay safe out there.
อันนี้คือขายหลุมศพอ่ะเนี่ย นี่คือแบบ hunter ที่เราแรงๆ นี่คือพวก hunter อ๋อนี่คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคือเรางงว่าเลยมันมันมีอะไรหลายอย่างซับซ้อนซ้อนกัน ถ้าจมูกด้วย แล้วของพยาบาลอยู่ไหนอะเราอยากเราอยากใช้บ้างอะ จริงนี่ก็น่าสนใจอะวางดักที่ประตูที่เราเข้าอะเออดีอยู่นะ อ่าเป็น survival ก็เราปิด hunter ไว้ แต่คือเรายังให้ตายงั้นเราก็ไม่ได้เป็น hunter ว่าเราปิดไว้ เมื่อก่อนมันย่อได้ไหมเราจำไม่ได้เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะย่อได้ไหมอ่ะ อ่าแล้ว survival ด่านไหนเนี่ย อ๋อด่านตู้คอนเทนเนอร์ เอา hunter คู่ hunter คู่ เพื่อนเพื่อนกันด้วย เปิดอันนี้ก่อนนะ เสียงน่าจะน่ารำคาญหูเลยนะเกมนี้ ถ้าใครรำคาญเสียงมันปิดได้เลยแล้ว สีมันเหลืองๆแล้ว เรามายืนตรงกลางแล้วกันมันจะได้มีที่ให้จุกหน่อย เจอแล้วล่ะตอนเนี้ย ไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดอะไรมันแล้วเราโดนแล้วล่ะทำไงตรงนั้นเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ด้านล่างมันเป็นไอ้ผีญี่ปุ่น เปิดอะไรสิ ปิดเลย ไอ้ผีญี่ปุ่นบ้า มันมาทางนี้แล้ว อยู่ก่อน มันขึ้นมาตรงนี้เราจะจุกไงล่ะเนี่ยทีนี้ มันจะมาด้านไหนเรายังไม่รู้เลยเนี่ยเราต้องทำตัวให้มืดที่สุดเพื่อจะเป็นไปได้ ไม่งั้นเราโดนตบแน่นอน เออมันอยู่ตรงนู้นเห็นไฟแดงๆเฮ้ยแกมันเห็นตัวเรานะ มันมีสองตัว ไอซีโนมอฟกับผีญี่ปุ่นเลยแล้วไง ไม่เห็นหรอวะ ซีโนมอฟกับผีญี่ปุ่นนะทุกคนเห็นไหม มันต้องเสี่ยงมากนะซีโนมอฟมันวางไข่แล้วน่ะ เราจะหกโมงเช้าอะ ตาแดงๆมันยังอยู่เลยนะของไอ้ เฮ้ยตีสามแล้ว อ้าวรอดได้ไงอ่ะ ซีโนมอฟกับผีญี่ปุ่นก็อยู่ตรงนั้นนี่หว่า แต่ผีตำรวจมี skill ด้วยแต่ว่าก็ดีอยู่ชอบอยู่ จริงเราเล่นเป็นผีก็ยากนะ ไอ้จริงว่า มันเอียเอียปะดอก โอเคทุกคนเป็นเหลืองเราอ่านในตัวสองหน้าจริงเราต้องใช้อะไรเยอะแล้ว โอเคเป็นเหลืองอยู่ โอ้ยอย่าดังงั้นเดี๋ยวฆาตกรมันรู้ เราไม่กล้าพูดเลยมันเสี่ยงอ่ะ ตีสามแล้วไม่ตีสี่สิเอ้ย ยังไม่อยากตายนะเนี่ย ตีสี่แล้ว สองชั่วโมงสุดท้าย อันทรหดของฉัน เราต้องรอดทุกคนเพื่อเอาเงินกลับบ้าน ทำมันมันอะไรเนี่ยเราอ่านไม่ออกอ่ะเนี่ย เออไม่ เฮ้ยอย่าดังเสียงอ่ะนี่เฮ้ย ไอ้เครื่องบ้า เออเราเสียงมากเลยนะเนี่ย อาจารย์เลือดด้วย มันมีไข่ตรงนี้น่ะ ไข่เอเลี่ยนน่ะ ปิ๊กอ๋อเป็นสีเขียวแล้ว ค่อยโล่งหน่อย อุ้ย ตีห้าแล้วชั่วโมงสุดท้าย โอ้โห ได้ยินเสียงฟันของอะไรสักอย่างมาเลย คือเราจะตายไม่ได้เนี่ยมันชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะ โค้งสุดท้ายจะชนะ โหมันเทาๆไว้นะ มันมาแล้ว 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 มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้ว ชั่วโมงสุดท้ายเราต้องรอด ไม่เอา ชั่วโมงสุดท้ายแท้ๆนะ ไม่เอาเรื่องไม่อยากตายตอนนี้ ชุบเอ้ยมันตีไม่โดนว่าวอ่ะตีว่าวอ่ะนะ เว้ยเอาตีโดนหรือเปล่าไม่รู้ ตีไม่โดนหรอก ชั่วโมงท้ายแท้ เราขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันคือ หัวร้อนอ่ะ แค่ชั่วโมงสุดท้ายทำไมเราถึงแพ้